ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะมา ฝากประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะ เจเนตพาชมนะคะ มี มีมีเพชรด้วยนะคะ ชั้นที่ยี่สิบหกค่ะ ที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะ จะเป็น ดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ได้มาชมนะคะ เจเนตก็ พาชมค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ได้มาชมนะคะ เจเนตก็ พาชมค่ะ ประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะ เจเนตพาชมนะคะ ทุกคนก็มาเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวยายประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะ เจเนตพาชมนะคะ ที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะ จะเป็น ดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวยายอากาศข้างล่างนะคะ ยอดวิวข้างล่างนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า เนตรพาชม นะคะ ที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะ จะเป็น ดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะ จะเป็น ดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะ เจเนตพาชมนะคะ สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวยาย มี มีมีเพชรด้วยนะคะ ชั้นที่ยี่สิบหกค่ะ ขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟต์มาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ อากาศข้างล่างนะคะยอดวิวข้างล่างนะคะเพื่อนๆนะคะ ผู้คนก็มาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ บรรยากาศได้สวยงามมากจริงๆค่ะ เจเนตพาชมนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะได้มาชมนะคะเจเนตก็ พาชมค่ะ มี มีมีเพชรด้วยนะคะ ชั้นที่ยี่สิบหกค่ะ ที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะจะเป็น ดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟต์มาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวยัน สวยมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะมา ฝากขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟต์มาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวยายขึ้นลิฟต์มานะคะ ขึ้นลิฟต์มาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ได้มาชมนะคะ เจเนตก็ พาชมค่ะ บรรยากาศข้างล่างนะคะ ยอดวิวข้างล่างนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า บรรยากาศข้างล่างนะคะ ยอดวิวข้างล่างนะคะ เพื่อนๆนะคะ เนตรพาชม นะคะ เพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ มันจะมี มีมีเพชรด้วยนะคะ ชั้นที่ยี่สิบหกค่ะ สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวยาย สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวยายขึ้นลิฟต์มานะคะ ขึ้นลิฟต์มาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ ผู้คนก็มาเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เนตรพาชม นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ยายเนตรพามาชม ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะ ของเจ้าแม่กวนอิมเด้อค่ะ ยายเนตรพามาชมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ประดับ สวยงามมากค่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวยาย จะประดับด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ได้มาชมนะคะ เจเนตก็ พาชมค่ะ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ได้มาชมนะคะ เจเนตก็ พาชมค่ะ ประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะ เจเนตพาชมนะคะ ที่เห็นเป็นนี่จะเป็น